สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับผมนะวันนี้ใครได้รับโชคกันบ้างนะครับผม ใครได้รับโชคกันบ้างนะทุกท่านนะ ก็ วันนี้เนี่ย มาทั้งออมสินแล้วก็รัฐบาลเลยนะครับผมนะ รัฐบาลนี่เข้าเม็ดเดียวนะฮะ ออมสินกับรัฐบาลนี่3ตัวเขาออกเหมือนกันเลยนะครับผม ออกเลขเดียวกันเลยนะครับผมนะแต่สลับตำแหน่งกันเนาะ นะครับผมนะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ได้รับโชคกันนะครับผมวันนี้นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมีเลขลาวด้วยนะครับเลขลาวเลขน้อยนะครับผมนะทุกท่านนะ ใครที่ อยาก ดูแนวทางลาวนะฮะวันนี้นะฮะสักครู่นะเดี๋ยวผมให้ดูนะท่านนะ วันนี้ได้รับโชคนะครับวันนี้ได้รับโชคนะทางออมสินแล้วก็รัฐบาลเลยสักครู่นะครับ อันนี้เป็นเลขลาวนะฮะเลขลาวของวันที่16นะครับผมนะ เป็นเลขลาวนะครับผม นี่ลองจับดูนะครับผมนะท่านใดที่ชอบนะครับท่านใดที่ตามอยู่เนาะ ลองจับดูนะครับลองจับดูนะ เลขลาว โอเคเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับสำหรับออมสินแล้วก็รัฐบาลนะครับวันนี้ ปังๆครับปังๆครับทุกท่าน โอเคนะครับสำหรับ ออมสินนะครับ ออมสินนะฮะเลขที่ออกนะก็ จะได้เป็น102นะครับผม สักครู่นะครับ เสียงอะไร โอเคนะฮะมาแล้วมาแล้วทุกท่าน นะครับ พอดีเมื่อกี้ไปดูนะครับนึกว่าเสียงอะไรนะครับนกทำรังนะครับผม ครึ่งข้างครึ่งข้างเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับสรุปนะครับ ออมสินนะครับผมนะออกเป็น102นะครับก็ผมกันไว้ให้นะ ท่านใดที่รูดนะครับท่านใดที่รูด2เนี่ยได้รับโชคอยู่นะ0220นะครับผมนะส่วน91เนี่ยไม่เข้าเนาะ91ไม่เข้านะครับ ถัดมานะครับถัดมาเป็นรัฐบาลนะครับ รัฐบาล งวดนี้นะครับ งวดนี้นี่ออกเป็น012นะครับผมนะเลขเขาออกเหมือนกันเลยนะทั้งออมสินและก็รัฐบาลนะครับ แล้วก็06นะครับผมนะ0เนี่ยมาบ่อยมากนะครับมาบ่อยมากนะ มาบ่อยมากก็เลขที่เข้าเนี่ยเป็น12นะผมนะเข้าตรงๆเลยท่านใดที่จับไปรูดนะครับ นี่นะครับท่านใดที่จับไปรูดนะเม็ดเดียวนะครับผม ท่านใดที่จับไปรูดไม่ว่าจะเป็นลูก1หรือลูก2เนี่ยได้หมดเลยนะครับผมนะแล้วก็เม็ดเดียวนะครับใครที่ตามเม็ดเดียวนะครับผม เลขตารางก็เข้าเป็นตรงนี้นะครับ12นะครับผม นะฮะก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมมาดูสูตรรัฐบาลก่อนนะครับ สูตรรัฐบาลเนี่ยมีเข้าบ้างหรือเปล่า <laughs> นะครับผมนะผมต้องได้ทำสูตรใหม่หรือเปล่าเนี่ยทุกท่าน สักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึง นะครับผมนะรู้สึกว่า สูตรรัฐบาลจะไม่เข้าเลยนะ60 60ก็มีนะครับผมนะแต่ไปเข้า สักครู่เดี๋ยวผมมาสรุปให้ นะครับ10 ปีสูตร2ตัวล่าง สักครู่นะครับ โอเคทุกท่านเดี๋ยวมาดูสูตรนี้กันนะฮะสูตรนี้เนี่ยก็เป็นสูตร สูตร2ตัวบนนะครับ2ตัวบนเนี่ยสูตรนี้เข้าเนี่ยเนาะ ใช่หรือเปล่าสักครู่นะครับ วันที่1เอ้าอันนี้วันที่1วันที่1กันยาเฮ้ยหรือว่าผมเขียนผิดอะสักครู่นะ7โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ นะครับ แต่ผมหาแป๊บนึง <laughs> พอดีจดไว้รวมกันนะครับผม โอเคทุกท่านเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้16เนาะ จะมีสูตรลาวด้วยนะครับผมนะที่ผมจดรวมกันไว้ ก็มีจดผิดจดถูกบ้างนะครับนี่นะครับผมทุกท่านนะ อันนี้เป็นสูตรนะครับสำหรับสูตร2ตัวล่างนะฮะ สูตร2ตัวล่างสูตรนี้นะครับผมต้องแก้ใหม่หมดเลยนะครับผม สักครู่นะครับ อันนี้สูตร2ตัวล่างเนาะ6ไม่มีเลยนะครับ2ตัวล่างเนี่ยออกเป็น0 1 2นะครับแล้วก็06นะ สูตรนี้นี่ไม่เข้านะครับผมนะผมต้องไปทำสูตรใหม่นะฮะ ถ้าไม่เข้านี่เดี๋ยวเปลี่ยนสูตรให้นะครับผมทุกท่านนะ ครับ สูตรนี้ไม่เข้านะครับผม กากบาทไว้ก่อนนะครับผมนะ ไม่เข้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนสูตรใหม่เนาะ อันนี้เป็นสูตร2ตัวบนนะครับ2ตัวบน ก็เข้า 1 อยู่นะครับผมนะสูตรนี้นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมต้องจับแก้ใหม่ให้นะทุกท่านนะ นะครับ เฮ้ยทุกท่าน ถ้าผมบวก2นี่ได้เป็นเลข3ตัวเลยนะ สำหรับ2ตัวบนสูตรนี้ก็เข้าแค่รูดเข้าแค่1อย่างเดียวนะครับผมนะอันนี้เดี๋ยวผมต้องไปแก้สูตรใหม่ให้นะครับสถิติประมาณ4งวดนะครับผม ต้องไปแก้สูตรให้ ส่วน3ตัวนะครับ สักครู่นะครับ3ตัว 3ตัว อันนี้012นี่ก็เข้าสูตรนี้นะครับผม เข้าสูตรเดียวนะครับอันนี้เดี๋ยวไปแก้ใหม่ให้นะ รู้สึกว่าสูตรเนี่ยจะไม่อันนั้นเลยเนาะ ไม่มานะครับ แต่มาเลขที่ผมจับไว้ให้นะครับผมนะ2ตัวล่างก็ในกลุ่มเนี่ยผมให้มาตั้งแต่วันที่10แล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่เข้าเลยนะครับ โอ้หลุดหมดเลยทุกท่าน หลุดหมดเลยนะครับ อันนี้ก็หลุดนะครับผมนะสำหรับ3ตัวนะครับ16 2ตัวบนนะ อันนี้ก็หลุดนะครับผมนะหลุดค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนะสำหรับสูตรนะผมต้องไปแก้ใหม่ให้หมดเลยนะอันนี้แนวทางลาวนะครับ ส่วนอันนี้เป็น ชนเด่นบนนะครับเด่นบนก็ไม่มาอีกนะครับผมนะ สักครู่สักครู่อันนี้นะครับชนเด่นบนนะอันนี้ก็6นะครับ6 6เขามาล่างนะครับไม่ได้มาบนนะฮะ โอ้โหผิดค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนะสำหรับสูตรนะผมต้องไปหาสูตรใหม่ให้แล้วทุกท่านนะ นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยว พรุ่งนี้มะรืนนะครับเดี๋ยวผมกลับมาทำสูตรให้นะครับผมก็ท่านใดที่ได้รับโชคก็ยินดีด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมไปทำบุญกันด้วยนะฮะทุกท่านนะ ส่วนสูตรเดี๋ยวเรามาแก้สูตรให้ใหม่นะ หลุดค่อนข้างหลายสูตรเลยเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับผมทุกท่านนะยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวนะครับลาไปก่อนนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับผม